สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อกำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในแวดวงวิชาการเลยนะครับ ก็คือเรื่องการใช้ เอ ไอ อย่างพวก ChatGPT เนี่ยมาช่วยเขียนงานวิจัย งานวิชาการต่างๆ ซึ่งเห็นกันเยอะขึ้นเรื่อย ๆ เลย ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ หลักๆ ก็มาจากบทความวิชาการชิ้นหนึ่งใน พี เอ็ม ซี นะครับ ชื่อว่า Artificial Intelligence Assisted Academic Writing Recommendations for Ethical Use ซึ่งเขาให้ข้อแนะนำเชิงจริยธรรมไว้น่าสนใจมากครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะมาทำความเข้าใจกันว่า เออ เอ ไอ มันช่วยงานเขียนได้แค่ไหน แล้วมันมีประเด็นอะไรที่เราต้องเอ่อระวังบ้างในเชิงจริยธรรม และที่สำคัญคือเราจะมีแนวทางใช้เครื่องมือที่มันทรงพลังมาก ๆ แบบนี้ ได้อย่างอาสม และก็มีความรับผิดชอบได้ยังไงบ้าง คือประเด็นมันน่าสนใจตรงที่ว่า เอ ไอ เนี่ยศักยภาพมันสูงมากจริง ๆ ครับ แต่ก็นะ มันก็มาพร้อมคำถามเรื่องความถูกต้อง ความซื่อสัตย์ทางวิชาการเหมือนกัน เราจะใช้ประโยชน์จากมันโดยที่ไม่ไปลดทอนคุณค่างานวิจัยของเราเอง อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลย ลองมาคุยกันดูครับ เพราะมันก็ช่วยงานบางอย่างได้เร็วขึ้นจริง ๆ แหละ แต่อืม มันก็สร้างความท้าทายใหม่ ๆ ขึ้นมาเหมือนกัน
เอ ไอ พวก แอล แอล เอ็ม เนี่ยอ่ามันสามารถสร้างเนื้อหาใหม่ขึ้นมาได้เองเลย ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เกิดคำถามใหญ่เรื่องความซื่อสัตย์ทางวิชาการว่า จริง ๆ แล้วใครคือผู้สร้างเนื้อหานั้นกันแน่ ความรับผิดชอบมันอยู่ตรงไหน
อ๋อ ครับครับ ประเด็นเรื่องใครเป็นเจ้าของเนื้อหานี่สำคัญเลย แล้วอย่างนี้พวกวารสารวิชาการหรือองค์กรที่เขาดูแลมาตรฐานเนี่ยครับเขามีแนวทางเรื่องนี้ออกมายังไงบ้างครับ
มีออกมาแล้วค่ะ องค์กรหลักๆ อย่างเช่น โคบ หรือ ไอ ซี เอ็ม เจ อี เนี่ยเขาก็เริ่มมีแนวทางออกมาแล้วนะคะ หลักการสำคัญสำคัญที่เขาเน้นเลยก็จะมีอยู่ไม่กี่ข้อค่ะ อย่างแรกสุดเลยคือ ความโปร่งใส อันนี้คือสำคัญที่สุดเลย คือต้องระบุให้ชัดเจนมากๆ ในส่วนระเบียบวิธีวิจัยว่าเราใช้ เอ ไอ ตัวไหน ใช้ยังไง แล้วก็ใช้ในส่วนไหนของงานเขียนบ้าง
ครับ ต้องบอกให้หมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็หลักการต่อมาคือ เอ ไอ ไม่ใช่ผู้แต่ง อันนี้ชัดเจนว่า เอ ไอ มันเป็นแค่เครื่องมือ มันไม่สามารถรับผิดชอบต่อเนื้อหา หรือยืนยันความถูกต้องของงานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้เครดิต เอ ไอ เป็นผู้แต่งร่วมไม่ได้เด็ดขาด
อืมอืมเข้าใจครับ
และสุดท้ายคือมนุษย์ยังคงเป็นศูนย์กลางค่ะ คือความคิดริเริ่ม การวิเคราะห์ การตีความเนี่ยต้องมาจากผู้เขียนที่เป็นมนุษย์เท่านั้น เอ ไอ เป็นได้แค่ผู้ช่วยจริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนครับ หลักการเรื่องความโปร่งใสกับความรับผิดชอบของผู้เขียนนี่สำคัญจริง ๆ แต่ถึงแม้จะทำตามหลักการพวกนี้แล้วเนี่ย มันก็น่าจะยังมีปัญหาหรือว่าความเสี่ยงที่ต้องระวังในการใช้งานจริงอยู่ดีใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ คือถึงจะมีguideline แล้วเนี่ย ปัญหาที่ต้องระวังมาก ๆ จากการใช้ เอ ไอ ช่วยเขียนก็ยังมีอยู่หลัก ๆ สาม อย่างนะคะ
อืม
อย่างแรกเลยคือการลอกเลียนวรรณกรรม หรือ plagiarism
อ่า อันนี้คลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ บางที เอ ไอ มันไปดึงข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งมายำรวมกัน มาเรียบเรียงใหม่จนมันอาจจะไปคล้ายหรือเหมือนต้นฉบับมากๆ โดยที่คนใช้เองก็อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้
ครับ
อย่างที่สองอันนี้น่ากลัวเหมือนกัน คือข้อมูลลวงหรือ เอ ไอ hallucination คือ เอ ไอ มันอาจจะสร้างข้อมูลที่ดูดีดูน่าเชื่อถือมากๆเลยนะคะ แต่จริง ๆ แล้วข้อมูลนั้นไม่มีอยู่จริง หรือไม่ถูกต้องตามข้อเท็จจริงเลย
โห แบบสร้างเรื่องขึ้นมาเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่ สาม ปัญหานี้เจอบ่อยมากๆ คือการอ้างอิงที่ไม่ถูกต้องหรือปลอม
อ้างอิงปลอม
ใช่ค่ะ คือพวกรายการอ้างอิงที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมาเนี่ย มันมักจะผิดพลาดเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง ปีพิมพ์ ดี โอ ไอ พี เอ็ม ไอ ดี อะไรพวกนี้ หรือที่หนักไปกว่านั้น คือมันสร้างรายการอ้างอิงที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมาเลยก็มีค่ะ
โห จริงเหรอครับ
จริงค่ะ มีงานศึกษาที่เขาไปลองให้ ChatGPT สร้างรายการอ้างอิง พบว่ามีแค่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ ที่มันถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์จริง
แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เองเหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ ที่เหลือคือผิดหรือไม่มีอยู่จริงเลย ลองคิดดูสิคะว่าถ้าเราเอาไปอ้างอิงต่อยอดจาก paper ที่ไม่มีอยู่จริงเนี่ยมันจะเสียหายขนาดไหน
โอ้โห ฟังแล้วน่ากลัวมากเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องอ้างอิงปลอมนี่ แสดงว่าเราจะไว้ใจให้ เอ ไอ จัดการส่วนนี้ให้ทั้งหมดเลยไม่ได้เด็ดขาด แล้วเมื่อมันมีทั้งประโยชน์และความเสี่ยงแบบนี้ เราควรจะใช้ เอ ไอ ช่วยงานเขียนในระดับไหน ถึงจะเรียกว่าเหมาะสม และก็มีจริยธรรมแหละครับ ในบทความเขาได้แบ่งระดับการใช้งานไว้ไหมครับ
เขาแบ่งไว้ค่ะ เป็นเหมือนระดับชั้นทางจริยธรรม หรือ ethical tiers นะคะ แบ่งไว้ สาม ระดับ ระดับแรกคือระดับที่ยอมรับได้มากที่สุด อันนี้คือการใช้งาน เอ ไอ ในงานที่ไม่ใช่แก่นของเนื้อหาจริง ๆ อย่างเช่น ช่วยตรวจแก้ไวยากรณ์ การสะกดคำ ช่วยขัดเกลาภาษาให้อ่านง่ายขึ้น หรืออาจจะช่วยแปลภาษาเบื้องต้น
ครับครับ
แต่ย้ำนะคะว่าทุกอย่างที่ เอ ไอ ช่วยทำในระดับนี้ ต้องมีมนุษย์ตรวจทานความถูกต้องเสมอ
อ๋อ ต้องเช็คซ้ำอีกที
ใช่ค่ะ ระดับที่ สอง คือระดับที่ต้องพิจารณาเป็นกรณีไปหรือ ethically contingent อันเนี้ยคือการใช้งานที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย เช่นให้ เอ ไอ ช่วยร่างโครงร่าง ช่วยสรุปเนื้อหา หรือช่วยระดมสมองหาไอเดีย ตรงนี้เนี่ยผู้ใช้ต้องตรวจสอบเนื้อหาอย่างละเอียดเข้มข้นมากๆ ต้องมั่นใจว่าความคิดหลักยังเป็นของเราจริง ๆ แล้วก็ต้องระวังพวกข้อมูลผิดพลาด หรืออคติที่ เอ ไอ อาจจะใส่เข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วย
อืม อืม อันนี้ต้องระวังมากขึ้น
ใช่ค่ะ ส่วนระดับสุดท้ายคือระดับที่น่าสงสัยหรือสุ่มเสี่ยงทางจริยธรรม ethically suspect อันเนี้ยคือโซนอันตรายเลยค่ะ เช่น การให้ เอ ไอ ร่างเนื้อหาหลักๆ ให้เลย โดยที่เราอาจจะยังไม่มีข้อมูลตั้งต้นชัดเจน หรือให้ เอ ไอ ตีความข้อมูลดิบแทนเรา หรือแม้แต่ให้ เอ ไอ ทำวรรณกรรมปริทัศน์ literature review ทั้งหมดให้ หรือใช้ เอ ไอ ช่วยตรวจสอบเรื่องจริยธรรมหรือการลอกเลียนเอง
อ้าว ให้ เอ ไอ ตรวจสอบตัวเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเสี่ยงมาก เพราะ เอ ไอ เองก็อาจจะมีอคติจากข้อมูลที่ใช้ train มันมา หรือมันอาจจะสร้างข้อความที่ดันไปเข้าข่ายลอกเลียนวรรณกรรมเสียเองก็ได้ การใช้งานในระดับนี้มันเสี่ยงต่อความผิดพลาดสูงมาก แล้วที่สำคัญคือมันอาจจะบั่นทอนทักษะการคิดวิเคราะห์การสังเคราะห์ของผู้เขียนเอง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของงานวิชาการเลยนะคะ
พอจะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ เหมือนกับว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือเราต้องมอง เอ ไอ เป็นเหมือนผู้ช่วย หรือเครื่องมือทุ่นแรง ช่วยขัดเกลาปรับปรุงงานของเรา แต่ไม่ใช่ให้มันมารับบทเป็นผู้สร้างเนื้อหาหลัก หรือคิดแทนเราไปเลย
ใช่เลยค่ะ ตรงประเด็นเลย ในบทความเขาก็เลยเสนอ สี่ คำถามสำคัญ หรือ author checklist ไว้ให้นักเขียนลองถามตัวเองก่อนส่งงานด้วยค่ะ เป็นเหมือนเครื่องเตือนสติที่ดีเลย ข้อแรกคือ แนวคิดหลัก การตีความการวิเคราะห์ในงานนี้ยังเป็นของเราเองจริง ๆ ใช่ไหม ข้อ สอง การใช้ เอ ไอ ในครั้งนี้ มันไม่ได้ทำให้ทักษะการวิจัย การเขียนที่จำเป็นของเราลดลง หรือฝ่อไปใช่ไหม ข้อ สาม เราได้ตรวจสอบความถูกต้อง ความน่าเชื่อถือ และความไม่มีอคติของเนื้อหา รวมทั้งรายการอ้างอิงทั้งหมดที่ เอ ไอ ช่วยทำหรือสร้างขึ้นมาอย่างละเอียดแล้วจริง ๆ ใช่ไหม และข้อสุดท้าย เราได้เปิดเผยวิธีการใช้ เอ ไอ ในงานเขียนของเราอย่างโปร่งใสชัดเจนตามแนวปฏิบัติแล้วใช่ไหม
ครับครับ
ถ้ามีข้อไหนที่เราตอบว่าไม่ใช่แม้แต่ข้อเดียวเนี่ย ก็ควรจะต้องกลับไปทบทวนการใช้ เอ ไอ ในส่วนนั้นใหม่ค่ะ
เป็น checklist ที่ดีมากเลยครับทำให้เราฉุกคิดได้เยอะเลย สรุปแล้วก็คือ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากจริง ๆ นะครับสำหรับงานวิชาการ แต่ว่าการใช้งานมันต้องทำอย่างมีสติ รอบคอบมาก ๆ ต้องยึดหลักจริยธรรมความโปร่งใส แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยความรับผิดชอบทั้งหมดก็ยังคงอยู่ที่ตัวผู้เขียนเองอยู่ดี
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็ข้อควรระวังสำคัญที่อยากจะย้ำอีกครั้งก็คือ ต้องไม่พึ่งพา เอ ไอ มากจนเกินไป จนทำให้ทักษะที่เป็นแก่นแท้จริง ๆ ของความเป็นนักวิชาการ อย่างเช่นการคิดเชิงวิพากษ์ การวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล หรือความสามารถในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ ๆ ด้วยตัวเองเนี่ย มันลดน้อยลงหรือฝ่อไป อันนี้น่าเสียดายมากๆค่ะ
จริงครับ น่าคิดตามมาก ๆ เลย บางทีคำถามทิ้งท้ายสำหรับพวกเรา หรือท่านผู้ฟังทุกคนอาจจะเป็น ในวันที่เทคโนโลยี เอ ไอ มันพัฒนาไปไม่หยุดยั้งแบบนี้ เราจะหาสมดุลที่เหมาะสมได้ยังไง ระหว่างการใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน กับการรักษาและพัฒนาทักษะการคิด วิเคราะห์และสร้างสรรค์ ซึ่งมันคือแก่นแท้และหัวใจของการเป็นนักวิชาการ จะรักษาสมดุลตรงนี้ไว้ได้อย่างไร อันนี้น่าจะเป็นความท้าทายสำคัญข้างหน้าเลยครับ